สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องโรสลี่คนสวยคนงามของเพื่อนอีกแล้วนะคะอ้าวไม่ใช่คนดีคนเดิมนะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมสมบัติอันสง่างามนะของค่าย พี จี นะคะอ่ะไปดูตารางการจ่ายกันก่อนอันดับแรก ก่อนอื่นเลยประมาณนี้นะตารางการจ่าย เกมนี้เหมือนจะเคยเล่นแต่ไม่เคยนะ มาสาม scatter เข้าหมุนฟรีนะคะ มาดูกันว่านี้จะได้หรือเปล่า มันเรามีทุนที่ หกพันสี่ร้อย นะคะไปสามตัวนะสามไอ้ scatter นะเข้าหมุนฟรีเราเริ่มต้นที่คูณสิบนะคะไอ้ไม่ใช่คูณสิบสิวะ พูดอะไรเนี่ย bet สิบนะ <laughs> พูดไปเรื่อยนะ ไม่รู้วันนี้จะหาให้เพื่อนได้ไหมอ่ะไอ้ที่มันตัวมีกรอบสีทองทองนะคะ อย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นสีทองทองมันจะกลายเป็นไว้ให้เรานะคะ ถ้าเราแตกนะสำหรับเกมนี้นะคะ เออ เออแล้วไงตัวคูณข้างบนสี่ตัวนะคะสี่ตัวมันไปต่อสี่ตัวมันไปต่อนะคะ เพื่อนสำหรับเกมนี้นะอ่ะค่ะ เรามาดูกันว่าเราจะกดไปกี่ทีนะเอ๊ะกดไปนานเท่าไหร่นะ ถึงจะได้ scatter นะ กดไปนานเท่าไหร่อ้าวอย่างนี้ก็ไหลต่อไปเรื่อยดิพี่ดูดิดูดิได้ตัวแพงด้วยนะดูดิดูดิดูดิเป็นไปได้นะได้ตัวแพงนะดูดิดูดิอ่ะรางวัลก้อนโตมาแล้วนะคะ อยู่ที่สามร้อยหกสิบแปดบาทนะไปอยากดูข้างใน free game อะอยากดูข้างใน free game เราต้องได้ตัว scatter นี่นะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะเพื่อนนะสามอันนะ มาหาไปพร้อมๆกัน <coughs> sorry sorry มาหาไปพร้อมๆกันนะสำหรับไอ scatter ตัวนี้ของเกมนี้ อุ้ยช้าจัง นี่เรากดเทอร์โบหรือยังเพื่อนนี่เปิดเทอร์โบอ่ะไปต่อ เออ มาตัวแพงแล้ว เออ ได้อีกแล้ว เออ ได้วายอีกแล้ว อุ้ย มาแล้วสามตัวเพื่อนๆ ไม่เกิน อุ้ย ได้สี่ตัว เย็ดแม่ เป็นไปได้เหรอ เอ้าอ่ะรอนก็ต่ออยู่ที่นะ สี่ร้อยสี่สิบหก บาทนะอะอยู่ดีก็ scatter มาสามสี่ตัวเฉย งง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะโห เป็นไปได้นะหมุนสิบสี่ครั้งนะ จริงๆสามตัวจะหมุนสิบสอง อันนี้ได้สี่ตัวจะหมุนสิบสี่นะ ไป เออ ไว้เต็มเทียบ เออ ไว้เต็มเทียบ เออ ยังไวอยู่ เออ ยังไวอยู่ ได้คิวแล้วเนี่ย เออ ได้คิวอยู่ ไปเรื่อยนะตอนนี้ รางวัลก้อนโตนะ มาอยู่ที่ สี่ร้อยสี่ บาท โอ้โห เลยตั้งสิบสามหมุนเพื่อน ถ้ามันอยู่ตรง Y อ่ะ ถ้ามัน combo ตรง Y ก็ดีนะ เพราะว่ามันจะบวกให้เรื่อยๆเพื่อนเห็นปะ แบบเมื่อกี้นะ ไม้เดียวนะได้แปดร้อยนะ เป็นไปได้นะ เหลือจะเชื่อ เอ้ย สี่ร้อยดี พูดผิดนะ ขอให้มันอยู่ตรง Y ไอ้สีทองนะคะ ถ้าแตะตรงนั้นมันจะเปลี่ยนเป็น Y ให้เรานะ แบบนั้น แบบนี้ สามหมุนค่ะ สองหมุนค่ะ ได้เคปะ เออ ได้เค เออ อุ้ยสวยสวยแบบนี้สวยดีเพื่อน ดูดิ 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 ถ้าแบบนี้ก็สวยงามนะ รางวัลก้อนโตมา สองร้อยหกสิบหกนะคะ อ่ะไป ไปกันต่อสุดท้ายของเรานะ แม่ อ่ะ รางวัลรวมสำหรับหมุนสิบสี่หมุนนะ เจ็ดร้อยห้าสิบนะ โอ้โห เราได้กำไรมาแล้วนะ สำหรับเกมนี้นะ กำไรมาแล้วนะคะ แล้วเราก็หา scatter ให้เพื่อนตามที่พูดได้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะ เราคงจะต้อง อ่ะ ขอดูก่อน <laughs> ขอดูก่อน มันแตกเฉยนะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน ใครอยากมาเล่นมาลองเล่นตามได้นะคะ แตกนะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ